ลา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  เอ๊ะ พี่นั่งกินอะไรอยู่อ่ะ หอมฉุยเลยอ่ะ อืม พี่ กินอะไรอยู่หรอ อ๋อ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน เห็นมันอยู่ในตู้เย็นน่ะ พี่เลยเอามากิน มันน่าจะเป็นข้าว ข้าวแกงกะหรี่อะนะ อันเนี้ยพ่อเอาไว้สำหรับไปแคมปิ้งแหละ แต่พี่หิว เพราะวันเนี้ยพี่อยากต้องไปเรียน เรียนตอน ไปเรียนตอนสิบสองโมงอะ อ๋อ ใกล้จะถึงแล้วนี่ เอ หนูก็หิวเหมือนกันน่ะ เอ๊ะ เสียงใครไลน์มานะ เฮ้ยพี่ พี่ต้องไปรีบแต่งหน้าทำผมแล้ว เพราะว่าคุณครูให้พี่เป็นเชียร์ลีดเดอร์ คุณครูให้พี่เป็นเชียร์ลีดเดอร์ อะไรนะ จริงเหรอพี่เหรอ อืม แล้วพี่อยู่สีอะไรอ่ะ พี่ยังไม่เห็นรู้เลย อยู่สีเขียวงั้นเหรอ อุ๊ย น้องก็ใส่สีเขียว เฮ้ย ต้องทำไงดีเนี่ย ผมฉันก็ยุ่งเหยิง อืม ไม่รู้ว่าจะทำหวีก็ขาด หวีก็หัก ไม่รู้ว่าจะไปทำผมร้านไหนดีอะน้อง อืม หนูคิดก่อนนะพี่ เมื่อกี้ ที่แม่ ขับผ่าน อ๋อ ใช่ ร้านทำผมเปิดใหม่ในเมืองซากุระ พี่อยากลองไปอ่ะ อืม น่าจะอยู่แถวแถวซอยซากุระตลาดภูสี่อะมั้ง อ๋อเหรอ เดี๋ยวพี่ลองไปดูนะ จ้า แล้วตอนนี้แม่อยู่ไหนอ่ะ แม่น่าจะไปเก็บ แม่น่าจะไปเก็บผ้า ที่ ที่บ้านลุงออสอ่ะ อ๋อ แต่ฉันไปดู ก่อน อุ๊ย ตื่นเต้นเนี่ย อยากไปทำผมแล้วเนี่ย ดูผมฉันสิ ยุ่ง ไม่สวยเลย แล้วฉันยังไม่ได้เสื้อเลยอ่ะ เฮ้ย โอ๊ย รถมาดับอีก อะไรกันเนี่ย กว่าจะเข็นมาถึงตรงนี้ได้ แล้วฉันต้องเดิน โอ้ไม่อะ ขี่จักรยานไปก็ได้ จักรยานฉันก็ไม่ค่อยจะแข็ง อาจจะโซเซไปหน่อยนะ เพราะฉันน่ะขับจักรยานไม่ค่อยเก่ง มันอยู่ตรงไหนนะที่น้องบอก ตลาดพลู มันอยู่ไหนเนี่ย เออพี่คะ ว่าไงจ๊ะ เออพอจะรู้ไหมคะว่าร้านซาลอนเปิดใหม่อยู่ที่ไหน อ๋ออยู่ตรงเดินไปอะจ้ะ แล้วก็เลี้ยว แล้วก็เลี้ยวขวา แล้วก็ตรงไปเลี้ยวซ้ายแค่นี้จ้ะ อ๋อ ตรงไป เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้ายไอ้ตรงไป แล้วก็เลี้ยวซ้าย นี่หรอ แฮ ซากุระ หุย อยากลองแล้วว่า มันต้องทำสวยแน่ๆ อุ๊ย นั่นไง จอดรถตรงนี้ก่อนละกัน โอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะน้อง มาทำอะไรจ๊ะ มาทำผมค่ะ เชิญนั่งได้เลยจ้ะ อยากทำทรงอะไรคะ อยากทำทรงอะไรจ๊ะน้อง อืม มีทรงอะไรบ้างคะ เปิดดูได้เลยจ้า โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ ทรงนี้ก็สวย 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 สวยหมดทุกทรงเลยอะ ลองไปดูท้ายๆดีกว่าอาจจะสวยมากก็ได้ เฮ้ย เบอร์ยี่สิบห้าสวยมากเลยอะทรงนี้ เฮ้ย ทรงนี้ทรงอะไรอะ จะเหมือนพี่เขาไหมเนี่ย ถ้างั้นเอาทรงผมเบอร์สามสิบสี่แล้วกันค่ะ เบอร์สามสิบสี่ใช่ไหมคะ ใช่เลยค่ะ โอเคค่ะ สักครู่นะคะ จึ๊บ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  อยากย้อมสีด้วยไหมคะ อืม ย้อมด้วยก็ได้ค่ะ เอาสีเขียวค่ะ เอาสีเขียวใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวดิฉันเริ่มกัดสีแป๊บนึงนะจ๊ะ กัดไหมจ๊ะ หรือว่าไม่กัด เอาแบบกัดดีกว่าค่ะ หรือไม่กัดดี เอากัดดีกว่าเนอะ เดี๋ยวดิฉันสระผมให้นะคะ สักครู่นะ ค่ะ แป๊บนึงนะจ๊ะ ทำไมมือพี่อยู่สูงจังเลย อ่ะเสร็จแล้วจ้า โอ้สวยมากเลยค่ะ สีคือสวยมาก ขอบคุณนะคะ ไม่เป็นไรจ้า อุ๊ยสีสวยอะ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว ฉันทำฉันเปลี่ยนมาเป็นคนละคนเลยนะเนี่ย โหเลิศอ่ะ ต่อไป ก็ต้องเป็นเสื้องั้นเหรอ ฉันยังไม่รู้เลยว่าเสื้อต้องไปเอาจากที่ไหน โรงเรียนคุณครูก็ไม่ได้ไลน์ ตัดชุดเองงั้นเหรอ โอ้โห ต้องไปซื้อแล้วไหมเนี่ย โอ้ทรงผมสวยอะ ถึงบ้านแล้วน้อง น้องน่าจะตกใจ ไปดูเขาดีกว่า เข้าบ้านไปแล้วงั้นเหรอ ไปดูนาง อยู่ไหนเนี่ย อ๋อ อยู่ตรงนี้ โมเดล อุ๊ย พี่ พี่ผมสวยมาก หนูอยากทำมาแต่ แต่หนูต้องเรียนหนังสือ ทุกคนอยากให้แบบ อยากให้เกมซากุระมันอัปเดตกว่านี้ ตอนนี้มันสุดยอดแล้ว แต่อยากให้โมเดลเปลี่ยนผมได้เหมือนเหมือนเขาอะ โห พี่ผมสวยมากเลย ก็อยู่แล้วว่า เขียวแสบตามากเลยพี่ หนูชอบชอบ แล้วเสื้อพี่จะเอาจากไหนอะ เดี๋ยวพี่ขอไปดูในตู้เสื้อผ้าก่อนนะ เพราะปีที่แล้วพี่ก็เป็นลีด อืม ตอนมห้าฉันก็เคยเป็นลีดนะ ดูก่อนละกันว่ามันจะใส่ได้หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ใส่ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าใส่ไม่ได้นะ เฮ้ย อืม ใช่ชุดนี้เปล่า ไม่ใช่ ชุดนี้ อุ้ยไม่ใช่เลยแหละ เฮ้ย ชุดไหนนะ ชุดนี้ อุ้ยไม่ใช่ นี่คือชุดพละ ชุดนี้ก็เป็นชุดวอลเล่ เชียร์ เอ้ยนี่ไงชุดเชียร์ วันนี้ชุดเชียร์มสี่อาจจะคับคับหน่อย ตอนนั้นอยู่สีฟ้า เฮ้ยมห้าก็อยู่สีเขียว น่าจะมีอยู่นะ เรียบร้อย สวยว่าก โอ้โหฉันสวยแบบอย่างสวยเลย เฮ้ย โมเดลนี่ชุดนี้พี่เป็นไง สวยมากเลยพี่ สวยมากเลยเหรอ โห thank you นะจ๊ะที่ชมพี่ แต่พี่มันเลยเวลาแล้ว อุ๊ยจริงด้วย พี่ต้องใส่คอนแทคเลนส์ไหมอะ ปัมปัมพี่มีเปล่า อืม โรงเรียนน่าจะมีให้อยู่มั้ง โอ๊ยโอ๊ยอะไรเนี่ย ใส่คอนแทคแป๊บนึงนะ คอนแทคเลนส์อะ โอ้ย สวย ฉันต้องสวยที่สุด โอเค ไป สีเขียวเต็มตัวมาก